สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับคุณผู้ชมครับในละครสุดสายป่านคืนนี้คุณจะได้ชมฉากแต่งงานระหว่างหม่อมหลวงทิติและกานดาวสีครับซึ่งเบื้องหลังการทำงานฉากนี้ทีมงานฝ่ายศิลปกรรมต้องทำการค้นคว้าข้อมูลและพิถีพิถันในการทำงานอย่างหนักเพื่อเนรมิตฉากแต่งงานนี้ให้ออกมาดูอลังการและสมจริงตามยุคสมัยในละครครับช่วงหน้าเราจะกลับมานอกรอบเรื่องนี้กันครับ
ด้วยความที่มันเป็นย้อนยุคด้วยเนี่ยเราต้องมีข้อมูลเกี่ยวกับการเซตฉากแต่งงานของเจ้าแล้วทำให้มันใกล้เคียงมากที่สุด
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับคุณผู้ชมครับฉากแต่งงานระหว่างหม่อมหลวงทิติและกานดาวสีในละครสุดสายป่านที่คุณจะได้ชมกันในคืนนี้ถือเป็นฉากใหญ่และเป็นฉากสำคัญของเรื่องครับดังนั้นทีมงานทุกฝ่ายจึงต้องตั้งใจทำงานฉากนี้เป็นพิเศษนั่นรวมถึงทีมงานฝ่ายศิลปกรรมครับที่ต้องค้นคว้าข้อมูลเพื่อนำมากลั่นกรองความคิดและลงมือสร้างฉากแต่งงานนี้อย่างพิถีพิถันที่สุดวันนี้ครับเราจะพาไปนอกรอบถึงเบื้องหลังการทำงานฉากแต่งงานของทีมงานฝ่ายศิลปกรรมในละครสุดสายป่านกันครับ ละครสุดสายป่านเรื่องราวความรักอันซับซ้อนของฝาแฝดคู่หนึ่งที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดจนกลายเป็นปมผูกมัดทำให้ทิติและกานดาวสีต้องแต่งงานกันซึ่งเบื้องหลังการทำงานฉากแต่งงานระหว่างทิติและกานดาวสีนี้ทีมงานฝ่ายศิลปกรรมต้องค้นคว้าหาข้อมูลและลงมือสร้างอย่างพิถีพิถันเพื่อให้ฉากนี้ออกมาดูสมจริงตามยุคสมัยและที่สำคัญต้องสวยงามอลังการในแบบการแต่งงานของชนชั้นสูง
โดยหลักการทำงานแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นย้อนยุคด้วยเนี่ยเราต้องมีข้อมูลประมาณหนึ่งเกี่ยวกับ เกี่ยวกับการเซตฉากแต่งงานแน่นอนนะก็ต้องไปดูไม่ว่าจะเป็นของงานแต่งงานของเจ้าพระองค์ใดๆก็ตามเขาจัดงานอะไรกันอย่างไรบ้าง คือต้องยอมรับกันเลยว่าปุถุชนคนธรรมดาเนี่ยความอู้ฟู่มันน้อยกว่าแน่นอนเพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาวังซึ่งมันอู้ฟู่โอโถงและสวยงามอยู่แล้วเนี่ยเอามาจัดเพิ่มมันก็จะได้ความอู้ฟู่เพิ่มมากขึ้นซึ่งแน่นอนว่าวังจริงลืมไปได้เลยว่าเราไม่สามารถถ่ายได้โชคดีของเราที่ทางทีมงานได้มีสตูดิโอเป็นของตัวเองซึ่งสวยงามมากอู้ฟู่มากสมฐานะกับเรื่องที่ ที่มีฉากแต่งงานเกิดขึ้น พอเราใช้คำว่าวังปุ๊บแน่นอนฮะความอลังการมาก่อนเลยด้วย location แล้วเนี่ยเขามีบันไดสองทางมีโถงเป็นพื้นที่พอไว้สำหรับจัดงานอยู่แล้วเนี่ยเราก็เลย decorate เพิ่มเติมว่าชุดต้นน้ำสังน่าจะอยู่ตรงนี้อ่ะแขกก็น่าจะนั่งอยู่ช่วงประมาณนี้ แล้วด้วยความสมจริงเราก็มีของตกแต่งต่างๆเนี่ยก็ตามยุคสมัยฮะไม่ว่าจะเป็นพวกดอกไม้ที่เอามาจัดในฉากแต่งงานจาก research ณช่วงนั้นเนี่ยการนำไม้นอกเข้ามาเนี่ยค่อนข้างน้อยอย่างกุหลาบเนี่ยรอห้าท่านเป็นคนนำเข้ามาเพราะฉะนั้นเราหยิบจับมาใช้ได้หรือกล้วยไม้บางประเภทที่ณช่วงนั้นเนี่ยยังไม่มีแพร่หลายเราก็นำมาตกแต่งให้มันสวยงามตามสิ่งที่ที่ที่ข้อมูลมันมาแล้วทำให้มันใกล้เคียงมากที่สุด Art Direction มันคือส่วนเติมเต็มสร้างบรรยากาศเป็นการเติมเต็มทางอารมณ์ให้ให้คนดูรู้สึกได้ว่านั้นๆคืออะไรคือบ้านคือวังแม้กระทั่งฉากนี้เป็นงานแต่งงานเราก็จะทำให้มันจากวังธรรมดาหรือจากบ้านธรรมดา ก็ทำให้มันเป็นงานแต่งงานซะ
ผมจะไม่มีวันปล่อยให้คุณกานดาวสีเนี่ยออกไปจากชีวิตของผมแน่นอน
ติดตามชมฉากแต่งงานสุดอลังการระหว่างหม่อมหลวงฐิติและกานดาวสีได้ในละครสุดสายป่านคืนนี้ครับหลังข่าวภาคค่ำทางททบห้าครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับสวัสดีครับ